คอหวยแห่ส่องโอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรขอโชคเจ้าสัวเฮงด้านสำนักดังฟันเลขนี้สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ใกล้วันหวยออกนะคะบรรดาคอหวยแห่ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะไปกันเลยนะคะไปที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะอยู่ที่อำเภอวังไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอโชคขอลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะกุมารเจ้าสัวเฮงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมอีกจำนวนมากนะคะ ท่ามกลางมาตรการ เข้มในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะซึ่งมีจุดให้บริการ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หลายจุดนะคะ ส่วนศาลาบุญช่วยประชาชนต่างพากันมาส่องโอ่งน้ำมนต์นะคะซึ่งเป็นโอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะซึ่งทำมาจากตัวเลขโสฬสสะระตะนะคะเป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำประจำทุกงวดนะคะซึ่งในงวดนี้นะคะ คอหวยเขาเห็นเลขนี้เลยนะคะเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะ ซึ่งลอยจับกลุ่มกันนะคะซึ่ง บางคนนี่ก็ถ่ายรูปบางคนก็ มองด้วยตาเปล่าจำเอานะคะ ในขณะที่บางคนก็ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากกุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ นางสาวชลิดา พัฒจินดาทรัพย์อายุ ยี่สิบแปด ปีแม่ค้าออนไลน์นะคะเธอบอกว่า เธอและครอบครัวมากราบไหว้ปกตินะคะแต่มาบังเอิญเจออาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณกำลังรับลูกศิษย์อยู่ จึงให้อาจารย์เจิมกระเป๋าและโทรศัพท์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเธอบอกว่ามีอาชีพขายของออนไลน์และครีม โดยได้เดินทางมาที่นี่สี่ครั้งแล้วนะคะครั้งแรกมีคนส่งข่าวของสำนักมาให้แต่ ตนเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ก็ตัดสินใจมาลองดูปรากฏว่าธุรกิจ การค้าขายที่ติดขัดดีขึ้น จากที่เคย เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะจากตนเป็นแบรนด์น้องใหม่ได้ส่งครีมเข้าประกวดก็ได้รับรางวัลสมใจตั้งแต่ครั้งแรกซึ่งเกิดจากความตั้งใจทำมาหากินนะคะทำมาค้าขายและวันนี้มีโอกาสมาส่องที่โอ่งน้ำมนต์เพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะเธอบอกว่าเธอ ชอบเลขสี่เก้าประมาณนี้นะคะนี่เลยนะคะบรรยากาศที่อาศรมฤาษีเณรจะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้คนจะมาขอโชคขอลาภมาส่องเลขเด็ดที่โอ่งน้ำมนต์นะคะ ในขณะที่สำนักดังนะคะ ให้ตัวเลขเด็ดมาดังนี้นะคะ ฝันเป็นจริงนะคะงวดนี้ให้ห้าแปดสี่ ห้าแปดแปดสี่ ห้าสี่นะคะเขาบอกว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่นยำนะคะงวดนี้ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสี่ห้าเก้าสี่สี่แปดหกแปดสี่สามเก้าสามนะคะ ตามมาด้วยเลขเด็ดหนุ่มตาคลีนะคะงวดนี้ เขาให้นี่เลยนะคะ ฟันธงศูนย์สี่เก้า ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า สี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์นะคะ มาราธอนคือศูนย์นะคะชุดเบิ้ลของเขาคือศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะชุดรองของเขาศูนย์ห้าสี่ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าแปดนะคะนี่คือชุดเด็ดของหนุ่มตาคลีนะคะ เงินเทวดานะคะ งวดนี้มาราธอนบนคือแปดนะคะมีห้าแปดสาม แปดสาม แปดห้า ห้าแปดศูนย์ ห้าสามเก้า เจ็ดสามห้า แปดสองหนึ่ง มาราธอนล่างคือหนึ่งนะคะหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งห้า แล้วก็เขาให้กันไว้คือสองหนึ่ง สามห้า สามเก้า สี่เก้า แล้วก็แปดศูนย์นะคะ นี่คือเงินเทวดานะคะ เลขเด็ดคำชะโนดนะคะโดยตรังคำชะโนดนะคะ มีห้าสองเก้านะคะกับเจ็ดเก้านะคะนี่เลยนะคะ บิลเงินสดนะคะ นี่เลยนะคะบิลเงินสดงวดนี้เขาให้แปดหกสี่ แปดเจ็ดหก ห้าสองหก ห้าเจ็ดหก สี่สามหกนะคะ ตามมาด้วยหวยลุงแป้นนะคะ นี่เลยนะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ห้าแปด แปดเก้า สี่ศูนย์ แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดแล้วก็สี่หกหนึ่งนะคะ ตามมาด้วยเลขเด็ดแม่จำเนียนนะคะสิบเลขฮอตฮิตนะคะ มีสองเก้า แปดเก้า หกแปด ห้าเก้า ห้าแปด สามห้า สองแปด หกสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์สองนะคะแล้วก็มีเลขมงคลต่างๆนะคะรวมทั้งเลขสำนักดังม้าสีหมอกลาบลอยแล้วเขาเขาบอกว่านะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดังที่เรานำให้ท่านรับชมนะคะ ดูดีๆนะคะจะเห็นว่าตัวเลขบางตัวนี่เหมือนกันคล้ายกันเลยนะคะให้ใจตรงกันเลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางท่านอาจจะใช้วิธีเอาตัวเลขที่หลายๆสำนักให้ตรงกัน ไปลุ้นนะคะบางคนอาจจะคัดเอาเฉพาะตัวเลขสำนักที่ชอบไปลุ้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ความพึงพอใจของแต่ละท่านนะคะ ซึ่งช่อง สาม เอ นำสำนักเด่นสำนักดังมาให้ท่านรับชมทุกงวดนะคะมีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาให้ท่านชมเป็นประจำทุกวันนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวข่าวเด็ดๆตัวเลขดังๆมานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ